องค์กรต่างๆท่านประธานชุมชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ที่ ดีด้วยครับที่สทพูดเรื่องตะแกรง ซึ่งผมก็
ตรวจสอบรายชื่อสมาชิกสภา เทศบาลเรียบร้อยแล้ว
ปี 2567 แผนงานเคหะ
สาธารณะของเทศบาลเมืองกะทู้ ประจำปี
สมาชิกสภาเทศบาลเมืองกะทู้เขต 3
สมัยที่ 3 ครั้งที่ 1 ประจำปี 2568
กระผมนายสมหมายเจนลบสมาชิกสภาเทศบาลเมืองกะทู้เขต 1
ผมนายพันธุ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองกะทู้เขต 3
JC 93E-25
การจัดการข้อมูลและการจัดเก็บค่าธรรมเนียมเก็บขน รายการโปรแกรมคอมพิวเตอร์ แพลตฟอร์มการจัดการข้อมูลและการ
เทศบาลเมืองกะทู้เขต 2อนุมัติครับ
ท่านผมเทพ
อนุมัติครับ
ท่านวิรศักดิ์
ผมธนชัยพัฒนาวงศ์สมาชิกสภาเขต 2อนุมัติครับ
8ก็ขอแจ้งให้ที่ประชุมทราบว่าเทศบาล
ที่ประชุมพิจารณารับรองรายงานการประชุมทั้งสองครั้งต่อไปค่ะ